ใส่สไตล์ไหนแบรนด์ไหนบ้าง
อืม
ไปก่อน
ได้
ผมก่อนก็ได้ครับ
มาในก่อน
ของผมมาในลุคแบบว่าสบายๆครับเสื้อยืด Wrangler เสื้อเชิ้ต Wrangler เกงยีน Wrangler ครับ
ปาล์ม
ของผมมากับแบรนด์ GQ ครับ ก็จะเป็นชุดแบบน่ารักน่ารักสบายสบายถ้าแบบดูอย่างนี้ก็เป็นแบบ feel นักศึกษาครับแบบ ไปมหาลัยได้ครับ
น้องปาล์ม
อะไร พี่จ๋า
ของผมก็เป็นแบบว่าออก casual หน่อยๆครับแบบ everyday look อะไรอย่างงี้เป็นจีนส์ของ Mac Jeans ครับผม
ครับผมจะเป็นของทางนิยมยีนส์ครับผมก็จะเป็นลุคที่แบบว่าง่ายๆสบายๆเลยแบบว่าเป็นกางเกงยีนคาโก้เสื้อเป็นสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
Yes sir.
ของผมนี่มาจากแบรนด์ลีเลยครับ
ลีค่ะ
บอกว่าจะบอกว่าชุดนี้เนี่ยเพิ่มความลุกเล่นด้วยแบบลายการ์ตูน ให้ดูขี้เล่นซุกซนเหมือนผม
อ๋อ มีแมวด้วย
นี่แมว
เออ
ต้องมี
มีไม่
<laughs>
ได้ อ้าวแต่ว่าแต่ละคนก็ชอบยีนอยู่แล้วถูกปะมี
ครับ
ใช่ครับ
วิธีการแบบรักษายีนตัวเองยังไงบ้างเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยใส่ยีนต้องไม่ซัก
ผมไงครับ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนนะ
คือเมื่อก่อนอ่ะ คือเขาจะฮิตยีนแบบว่าดู
ปั้น fade ปั้น
เออ
อ่
fade
แบบปั้นเฟดอะไรเงี้ย
า
ถอด
แบบ
ผ้าดิบ
ปุ๊บตั้งได้
ให้ขี้เกลือมันขึ้นมาเป็น feel นี้
ผมเคยใส่อยู่2 ปีไม่ซักเลย
เออ
แล้ว
เป็น
ผมก็
มันตั้งได้ไหมลูก
ไงฮะ
ผมขี้เลือนเลยครับ <laughs> แล้ว <laughs> ปิดเกลือ
ไม่แต่ตอนนี้เราเน้นแช่แบบน้ำอุ่น
อ๋อ
เน้นแช่น้ำอุ่นเอาเพราะว่าเราก็ซื้อยีนที่แบบเอ้ยพยายามให้มันไม่หมักหมมมากเลยครับแล้วก็ให้คุณแม่เอาไปแบบทำความสะอาด
ใช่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  ใช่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 
อ่า
เพราะว่าเราไม่ค่อยว่าง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องรอให้ถึง2 ปีก็ได้ fade สวยๆแล้วสำหรับจีนใช่
จริง
เพราะว่าวงแห่งมีแบบรูปแบบอะไรรูปแบบ
ใช่ครับ
ก็ทำให้เลยนี่เสร็จ
ก็ฝากงานซูเปอร์เชน
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ครับผมก็สำหรับซูเปอร์จีนนะครับใครที่แบบว่าชอบจีนหรือว่าเป็นแบบใส่จีนอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับเพราะว่ามีจีนแบบหลากหลายแบรนด์ให้ทุกคนได้แบบเลือกสรรเลือกช็อปเลยนะครับเหมือนแบบพวกเรา5คนตรงนี้ก็ใส่กัน5แบรนด์เลยก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะครับ
เออมา
ครับผม
เพลงล่าสุดคุณขาบริการมันคือแบบว่า
ครับ
ถึงใจถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ขอบพระคุณครับ
ชอบกันไหมครับชอบไหมครับ
ชอบสิคะคุณไปถ่ายที่ตลาด ไหนนะ
สี่มุมเมืองครับล้อเล่น ตรงนี้เองสี่มุมเมือง
ไม่แต่ได้ข่าวว่า MV เพลงนี้คือทุ่มทุนสร้างมากๆ set up
ใช่ตลาดอย่างตลาดผมอ่ะใน
ใช่ครับ
MV ก็เซตใหม่หมดเลยทั้งซอยอะไรเงี้ยครับก็ คืออยากจะบอกว่ามันเป็นแบบว่า big project ของแกรมมี่อะไรเงี้ย GMM Music เราก็พยายาม จะแบบทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ
เพราะว่าแต่ละซีนรู้สึกว่าซีนแยกซีนนี้มันแบบว่า มันอลังการเกินคุณขา
ครับ
เข้าใจ
ทำไมทุ่มทุนอะไรกันขนาดนี้
เพราะว่านานๆทีจะกลับมาครับผม
เพราะเราหายไปประมาณ 6 เดือน6
กี่ปีนะ
ประมาณหก
ครึ่งปี
เดือน
เดือนหกเดือน
ครับ
ครึ่งปีครับ
แฟนคลับเรียกร้องคิดถึงเลยก็เลยแบบเออเราก็ตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดูกัน
ก็เลยจัดเต็ม
ใช่
เต็มใช่
ใช่
ซีนไหนคือแบบว่า peak สุดๆหรือว่า peak
พีคสุดเหรอ
จริงๆทุกคนก็พีคหมดเลยเนาะ
เพราะว่า ใช่ทุกคน peak หมดเลยในของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะชาติทุกคนมันว้าวอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบซีนเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย peak เลยพี่จังเต้นได้รอบเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
พีคจริง
ใช่
รอบเดียวเท่านั้น
ครับ
ก็เอ็นฉีก
ใช่ครับ
ใช่
อยู่ครับ
ใช่
ใช่ก็เลยได้แค่รอบเดียว
คือตั้งแต่ถ่ายแบบว่าคุยกับตัวเองคุยกับพี่ทีมงานแล้วว่าขอฉากไอ้เต้นอันเนี้ยเป็น B-boy ครับผมไว้สุดท้ายเลยแล้วผมแบบ5 4 3 2ปุ๊บคาดแล้วเลิกกองเลย
ก็คือฉีกเลย
ฉีกก็คือได้ทีเดียวแล้วก็หมดแม็กครับ
คือได้ทีเดียว ได้ทีเดียว
หมดเลย
แสดงว่าเพลงนี้แลกมากับเอ็น
ใช่ครับ
แล้วมาจาก <laughs>
แลกมาด้วยเอ็นพี่จัง ครับผม
ครับคุ้มครับคุ้มครับ
คุ้มนะครับมูลค่าสูงอยู่นะครับ
คุ้มครับ ครับผม
คุณครับ
เออแล้วแต่แล้ว feedback แฟนว่าไงบ้าง
feedback
เก็บมาบ้างไหม
ยังไงครับ
เป็นไงน้องปาล์ม
feedback ก็ แฟนๆก็ชอบกันครับเพราะว่าที่ผมโชว์หลัง
ใช่ค่ะ
อ่า
โชว์กล้ามอะไรอย่างงี้
โอ้ย
แฟนๆก็
โฟกัสเลยเหรอ
แฟนๆก็ตื่นตาตื่นใจครับบอกว่าผมก็โตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วแต่ยังบอกผมว่า2
ใช่
ขวบ1 เดือนอยู่เหมือนเดิมครับ
ทั้งที่พยายามใน MV พยายามถอดโชว์แล้ว
สุดๆแล้วครับพี่
ก็คือต้องได้ใจหม่ามีมาแน่นอน่
ใช ได้
แต่หม่ามีก็เอ็นดูอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังเป็นลูกของมัมหมี่อยู่ตลอดไปครับ
มามีถือไม้เรียวเลย
ใช่ไหม กรี๊ดออกมาเลยนะพอ MV ออกมา
ครับ แล้วก็ภาพ MV โดยภาพรวมก็แฟนคลับก็ชอบกันครับแล้วก็มีแฟนคลับบางกลุ่มแบบเอาไปตีความแบบแต่ละช็อตแต่ละช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับว่า
ตีกันว่าไงบ้าง
ก็มีแบบช็อตสุดท้ายที่แบบเหมือนอะไรเหมือน
เป็นภาพ painting แบบว่าปฏิวัติฝรั่งเศส
ภาพ
Liberty
ปฏิวัติใช่
อะไรช่วง
ใช่
ครับ
นั้นครับผม
แล้วก็ตอนที่พี่เนยขี่ม้าแล้วถือธงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบตีความไป
แล้วอย่าง พอเพลงนี้ ที่บอกว่า มันแลกมาด้วยเอ็นที่จับตอนโชว์บนคอนเสิร์ตจริงๆแล้ว
คือเราเปลี่ยนท่าใช่ก็เปลี่ยนท่าให้เป็นแบบ choreograph ใหม่ให้ไม่บาดเจ็บมากแต่ว่า วันหนึ่งอาจจะกลับมาทำ
เนาะ
ถ้าเป็นคอนใหญ่มากๆ
คุณ
วันที่ขาพี่จัง
อะไรเงี้ย
น่าจับ
หายดีเรียบร้อย
เออให้พี่จังหายดีก่อน
ซึ่งจะเปลี่ยนคน
สมมุติถ้ามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะตีครับ
ไม่เปลี่ยนคน ใช่
แล้วก็ไปเลย
แล้วก็
ก็ไป
แล้วก็
ไปเลย
เลย
ไปเลยแล้วก็
เต้นได้ครึ่งเพลงอะ
ขอจากไปเท่านี้
อาจจะเป็นช่วงสุดท้าย
เออแต่ว่าเพราะว่าเพลงเราถ้าเรามันก็แบบแข็งแรงตลอดมากเราต้อง save ร่างกายตัวเองมาก
ใช่ ใช่
ครับผม
เพราะว่าอะไรมันก็หายได้นะคะ
จริงครับพี่
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เหมือนใช้เข่าของประมาณ50ปีข้างหน้ามัน
อายุเข่าคุณเกิน 60แล้ว
อาจจะเป็น80แล้วครับ
ว้าว
<laughs> หยอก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 ครับสบายดีครับ
บ้าบอ
แต่ว่าทุกคนต้องไปหมั่นเช็ค
ใช้ maintain เรื่อยๆครับผมใช่ครับ
เช็คร่างกาย
เป็นไงบ้าง ตอนนี้ร่างกาย
ทำ
ต้องเช็คร่างกายกันยังไงบ้าง
นู่นนี่นั่น
อ๋อเช็คร่างกายยังไงบ้างฮะเน
performance กันหนัก
ของผมไม่มีต้องพี่จังวะ
รู้
<laughs> พี่
มีพี่จัง
จักครับ
จังเอาไปไวสุด
คนเดียว
ยังไงครับปักกี้
มีพี่จังคนเดียว
Maintain ร่างกาย
ปัญหา
พี่จังคนเดียว
หมายถึงในแง่ของฟิตเนสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือว่าการดูแล
ก็ในแง่แบบว่าการแบบว่า ดูแล
อ๋อ
อ่างั้นผมคนเดียว
เออ
maintenance ใดๆต่างๆ
ก็ maintenance ก็ยังมีเข้าอู่เรื่อยๆครับ
maintain
อ่า
ก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างเช็ครอบ
เออ
ตอนนี้ถึง10,000 กิโลแล้วครับ
ใช่ไหมมันจะได้ไหลลื่น
ใช่จะได้หลายเรื่องตอนนี้หน้าคณะในเขาก็ค่อนข้างใหม่
อันนี้
ทำไมในวงนี้
อันนี้เข่าใช่ไหมครับ
ที่ต่างแล้วเป็นห่วงสุด
ใช่เพราะเขาอ่อนแอสุดแล้ว
โอ้ย
แล้วผมบาดเจ็บง่ายครับพี่
ตายแล้ว
ป่วยง่ายอะไรเงี้ยท้องก็ไม่ดีอีก
น่าสงสาร
โอ้พรีเซนเตอร์ประกันชีวิตต้องเข้าแล้วแหละ
เขาซุ่มซ่ามค่ะพี่เขาซุ่มซ่าม
ใช่
ผมใครซุ่มซ่าม พี่ซุ่มซ่ามเหรอ
คือประกันชีวิตเข้าได้เลยนะครับ พร้อมเป็นพรีเซนเตอร์
ประกันชีวิตเลยนะ
ไม่ประกัน
ไม่ประกันอุบัติเหตุอะไร
เข้าได้
อะไรนะ
ประกันอุบัติเหตุ
ไม่ประกันอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุดิ
ได้
ประกันอุบัติเหตุครับผม
แล้วอุบัติเหตุเข้าได้
อ๋อประกันชีวิตเลยกะเอา200,000 เลย
พ่วงด้วยประกันชีวิต ครับ
ไปเลย
นี่จะทำอะไรพี่ไหมเนี่ย
ไม่แน่นะ อย่าเผลอแล้วกัน
โอ้ย
มันไม่คุ้มครองนะครับถ้าเขารู้ความจริงอะ
เออ
พี่พูดเล่นครับ
เรารักกันดีครับผมขอ
เอา
อย่างจริงทุกคนช่วงนี้ก็โหงานรุมไป
ไปทุก
เตรียมแล้ว
เทศกาลไปทุก festival
งานรุมไงความฮอตของวงเรามัน้
โอ
อ๋อครับผม
สุดๆเลย
เข้าได้อีกครับเข้าได้อีกครับ
คืองานเยอะตอน
ยังเขาได้อีกเหรอ
เข้าได้อีกครับ
นี้งานเยอะมากแล้วแต่ว่าเยอะได้อีก
เออ เอาวันละกี่งานดิ
ถ้าพวกผมยังไม่ตายคือทำงานได้ตลอด
โอ้ย
นะครับเวลานอนก็ช่างมันนอนในโรงเอา
นอนทำไมไม่
ครับ
เขารักในหน้าที่การงานมาก
ใช่เรารักมาก
เพราะว่าแบบเห็น IG Story เนาะแบบ
ๆเออ
ฝึกกันดึกกันมากดึกดื่นตีหนึ่งตีสอง
ใช่เพราะว่าเราอย่างเราแบบวิ่งงานวันหนึ่งสองสามงานเลยแล้วก็กลับไปซ้อมเต้นต่อที่ตึกถึงตีหนึ่งแล้วก็กลับห้องไปนอนแล้วก็ออกมาเลยเนี่ยค่าไฟผมอะเดือนละ700นะพี่
จริง
เพราะว่าไม่อยู่บ้านเลย
เหรอ
พี่ผมไม่อยู่ห้องนะครับ
เปิด
ไม่ได้อยู่ห้องเลยครับ
ผมอยู่ห้องแค่5 ชั่วโมง
ของเน 49 บาท
ใกล้ๆกัน
น้องเนค่ะเพราะเนไม่เปิดไฟ
ไม่เปิดไม่เปิด
ผมถึงขั้นต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้เผื่อการไฟฟ้าไม่ได้รายได้
เอ้ย
เออ
เรื่องนี้มันต้องถึงอากูไหม
เพื่อ
ไวเกิน
อะ อากูต้องรับเรื่องแล้วนะคะ
แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือสองคนนี้ครับแบบล่าสุด
ทำไมคะลูก
เรียนเช้า
ไปถ่ายอะไรมาแล้วก็ต้องไปสอบอีกตอนเช้า
โอ้ย แล้วสอบได้รู้เรื่องไหมลูก
ของผมมีแบบส่งงานอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็
เออ
คือบางทีเราแค่เน้นเข้าห้องเฉยๆก็ได้ครับแบบว่าหมายถึงว่าอย่างน้อยมันต้องมี class attendance อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปเพื่อให้เราได้เช็คชื่อแต่บางทีก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยแบบบางทีแบบล่าสุดอ่ะที่ผมมีงานช่วงแบบช่วงเที่ยงแล้วก็แบบช่วงเย็นอะไรเงี้ยผมก็
เออ
ไปทำงานช่วงเที่ยงแล้วผมกลับมาเรียนช่วงบ่ายแล้วก็กลับมาทำงานในช่วงเย็นอะไรเงี้ยครับมันก็ต้อง
เออ
อะไรอย่าง
ใครบอกไปเรียนใกล้เหรอ
เอา
ใกล้ตึกเชียว
มันอาจจะดีแล้วครับผมคิดว่าแบบ
ดีไหมคะ
มันจะแบบวิ่งไปง่ายๆวิ่งไปวิ่งมาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
วิ่งไปวิ่งมานะ
รอให้เรียนรังสิตอะตายเลยครับ
แล้วเวลา เทรนนี่ทำได้หรือได้ทำ
เวลา test เหรอครับ
เวลาสอบเหรอครับคุณ
อ๋อเวลาสอบอ๋อพอดีช่วงนี้เป็นส่งโปรเจกต์ซะมากกว่าในส่วนของผมก็เลยยังรอดอยู่ครับของปาล์มเหรอครับได้ไหมครับ
เออ อันนี้สอบอันนี้สอบปะ
ผมสอบครับวันนั้นก็มีสอบก็ ทำได้อยู่ครับได้อยู่
ทำได้นะ
ได้อยู่แปลว่า
ทำได้
ทำได้อยู่
แล้วอยู่ไปวะ
เพราะว่าตอนเราเรียนเราตั้งใจไงเออ
อ่า
ตอนสอบมันก็เลยแบบชิลๆหน่อยครับ
กรุณายื่นเกรดตอนเกรดออกนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเลยที
กรุณาโพสต์เกต
ได้ครับ
เห็นว่าเห็นในโซเชียลมีแบบจับเขาจับผิดว่าเออพวกคุณตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยจะมี เพลงใหม่
จะมีใด
ไม่มีนะ
ไม่มี
เป็นต้อนรับฮาโลวีนครับ
เออ
เป็นลุคฮาโลวีน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว27เนี้ยเรามีสยามฮาโลวีน
ใช
เราต้องเปลี่ยนลุคขึ้นเวทีกันนะครับเออเพราะว่าจะแต่งผีกันใช่
่ เป็นผีตนใด ใช่
ไปนะครับ
MV อะไรเหรอ
คืออยากจะบอกว่าเมื่อเช้ากินข้าวไอ้นี่มาต้มจืดอร่อยมากไม่ไหว
ยังไม่ชวนกิน
อุ้ยนี่ผัดเข่าเคยกินไหมครับ
ปัดเข่า
ผัดค่ะ
ไม่มีไม่มี
ผัดอะไรนะ ผัดเข่า
เอ็นจังทอดเออ
แต่โชว์ที่ผ่านๆมาที่ตัวเองมี ท่าใส่ก้น
ครับหัวได้ตูด
ในโซ คนชื่นชอบ
นี่เลย
ยังไง
คนนี้ไวรัลเลยนะครับ ขาย
เสื้อกล้าม
ทีนี่นะครับคนนี้เลย
ยังไงบักกี้
ขายเสื้อกล้ามที
ส้มเลย
ก็จริง ๆ ก็เต้นปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยเพลงด้วยอะไรมันก็เลยอาจจะแบบ
feel อะ
อะไรอย่างนี้
ผมยาวเชียวตะกี้
เขาไม่ได้จับผมเนาะเขาจับผม
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้พี่เนยก็ทำโซเชียลกรีดการ์ดอยู่เหมือนกันนะเสื้อกงเสื้อกล้ามบ่อย
วิ
มีด้วยเหรอครับใส่ตอนไหนครับเนี่ย
ๆมันก็มีแขนกุดอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็น เปลี่ยน feel ครับผมแล้วแต่ feel แล้วแต่วัน
เดี๋ยวต่อไปจะถอดเสื้อกันนี่ ไม่มีเสื้อให้ใส่
อ่ะยังไงต่อ
คาดหวัง โอเคค่ะ
เอาฝากผลงานตัวเอง
ฝากผลงานจ้ะ
ผมก็ ซิงเกิลล่าสุดของพวกเราครับ Bodyguard ขอฝากไปทุกคนไปดู MV แล้วก็ไปช่วยกันปั่นแฮชแท็กต่างๆได้นะครับผม แล้วก็มี Dance Challenge อย่างที่บอกครับ มีหลาย way มีหลายแบบให้ทุกคนได้เต้นกันนะครับ เต้นกันจนเข่าพังไปเลยครับผม แล้วก็ฝากฟังเพลง Bodyguard ได้ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็รวมถึงผลงานในอนาคตด้วย แล้วก็ festival ในช่วงฮาโลวีนหรือปลายปีนี้ด้วยครับผม
ครับผม
ฝากด้วยครับ
บรรยากาศเพลงที่แรกมากับ N House
ใช่ครับ
อ่ะทุกคนต้องนี้หน่อยนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
แล้วไม่ลุกขึ้นมาเหรอ
บริการบริการหน่อยค่ะ หน้านี่มองตรงมองตรง กับบริการบริการ
ไอ้ข้างหลังมันก็จะล้มลงมา
ตรงนี้นะคะ